สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว V30e นะครับผมในส่วนของตัว game mode นะครับวันนี้ผมก็จะ test เกม ROV นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันในส่วนของตัวภาพกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะเข้าไปในส่วนของตัวเกมนะครับผมก็ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับเราก็เปิดในส่วนของตัว Ultra Game Mode นะครับผมหรือเปิดในส่วนของตัว eSport Mode ด้วยนะครับเราจะได้เล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมทุกอย่างของเกมเนี่ยผมปรับไว้สูงสุดเลยนะครับผมเราไปดูกันนะครับผมการทดสอบฮีโร่แล้วกันนะครับเราจะได้ไม่รอนานนะครับผม นี่ครับผมก็เลือกฮีโร่อย่างตัวย้อนมานะครับ แล้วก็ไปลองทดสอบกันนะครับผม ย้อน skin นี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบตัว ROV ก่อนครับไปดูตัวภาพนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมสีสันนะครับ นี่เลยนะครับผมค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,300 nits เนาะหน้าจอของเราเนี่ยเป็น AMOLED ด้วยนะครับผมสีสันเนี่ยสวยงามเลยนะครับสังเกตที่ frame rate นะครับผมก็จะอยู่ที่ 59 60 59 60 ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหญ้าเนี่ยสีสันดูสวยงามมากๆนะครับและไปดูตัว creep นะครับผมเมื่อเวลา creep เดินมาถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยมาแล้วฮีโร่มาก่อน creep นะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ frame rate ก็ไม่ตกด้วยนะครับผมแล้วเราไปดูสังเกตดูในป่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในป่านะฮีโร่นะตัว creep นะครับผม creep ป่า นี่ครับ creep ป่าก็ดู โอ้โหเกือบทัน เดี๋ยวเราข้ามไปกันไปท้ายเกมเลยดีกว่านะครับผมก็ลองแบบว่า up level ดูนะครับ และอัพในส่วนของตัวเงินด้วยนะครับผม เราไปดูกันตรงที่ God Slayer กันเลยก่อนเลยดีกว่าครับตี God Slayer เนี่ยจะเป็นไงบ้าง มา ภาพสีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่รอด God Slayer ดุมากนะครับ จริงๆเราต้องเลือกแบบออกไอเทมให้ดีกว่านี้นะครับจะได้ตี God Slayer ได้ โอเคครับ รวมๆเกมแล้วเนี่ยคือ frame rate เนี่ย60 ตลอดเวลานะครับ ภาพเนี่ยแบบดูแบบไหลลื่นนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันที่เกมต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ เกมต่อไปนะครับ อย่างตัวเกมแข่งรถนะครับผมจะมา test เกมแข่งรถดูนะครับ นี่เลย ว่าสีสันเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ เปิดโหมดการเล่นเกมเรียบร้อยแล้วเข้ามาแล้วนะครับผมในเกม โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเป็นการอัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม ก็ที่บ้านผมเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมกับ device เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยหลากหลายตัวนะครับ ก็อาจจะมีการรอบ้างนะครับในการเล่น มาดู test ตัวภาพกันนะครับ เกมตัวเนี้ยเกมนี้นะผมเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับผมตั้งแต่แบบสมัยแบบ10 ปีที่แล้วเลยนะครับผมคือเกมนี้บอกตรงนะว่านานมากๆเลย นะครับ เราไปเริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โหสีภาพนี่สดมาก นี่ เกมให้กดแต่ในตัดครับ เกมบ้านอต นี่ สวย ชนให้หมด หมุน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 เป็นเบเบเลย โอ้โหขับรถจริงๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ดีใจจัดนะครับหมุนเข้าเส้นชัยไปเลยนะครับผม สีสันของภาพเนี่ย สวยสมจริงกันเลยทีเดียวนะครับ ได้รถคันต่อไปแล้วนะครับผมเอาละครับมาต่อมาเนี่ยเราไป test เกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เราจะ test กันแบบ hardcore มากครับไปที่เกมหนักๆอย่าง Genshin เลยครับ ตัว Genshin นะครับผมจะเป็นเกมที่ใครๆก็รู้กันว่าใช้สเปคและประสิทธิภาพที่สูงมากๆเลยนะครับ ก็คือแบบว่าจะเป็นการ burn ทั้งสเปค burn ทั้งแบต burn ทั้งจอ burn ทั้ง CPU GPU ไปหมดเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าเกมมาเลยดีกว่านะครับ Genshin ครับ ไปดูในส่วนของตัวภาพกันนะครับผมว่าภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังเตรียมข้อมูลนะครับผมดาวน์โหลดข้อมูลของตัวเกมอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ผมจะเซตการเล่นเกมนะครับผม การตั้งค่าปัจจุบันเนี่ย ทุกอย่างนะครับก็จะเป็นสูงสุดดูดิว่าไหวไหมเขาบอกว่าถ้าสูงมากเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องร้อนจัดหรือค้างนะครับผมก็ frame rate เนี่ยสามารถปรับได้60เดี๋ยวเราไปดูกันดีว่าปรับสุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ไปกันเลยครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราอยากเปิดสุดอยู่แล้วนะครับผมเปิดสุดตลอดเวลาเลยนะครับและสถานะของอินเทอร์เน็ตของผมเนี่ยก็กึ่งประมาณสัก 70-80% นะครับเพราะว่าแชร์กันหลายเครื่องนะครับ โอเค โหลดสักครู่ครับ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับโอ้โหสีสัน เอาตรงๆ สวยมากนะครับ โอ้โหแบบเปิดสุดก็เล่นได้นะครับ นี่นะครับเกนชิน เมื่อก่อนเคยเล่นไว้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมแบบ โหดูยากดิ โอ้ สวยอ่ะ นี่อะไรมังกรเหรอ ไม่รู้ไม่เคยเล่นมาก่อน กายจะกาย นะครับ คือเราให้ดูโดยรวมนะแบบ เป็นเกมที่สวยมากๆ ตัวเครื่องตัวนี้ก็ warm หน่อยๆครับตัวเครื่องนะครับที่อยู่ด้านหลังแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรามีระบบระบายความร้อนที่ดี นะครับผม คือตัวภาพเขาชัดมากๆจริงๆ โอ้โหสุดยอดเลย สวยครับ เกมมันซูมได้ไหมนี่ โอ้โหความคมชัด เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องนะครับ ถือว่าเปิดได้สูงสุดและเล่นได้ดีจริงๆเลยนะครับผม คุ้มราคามากๆนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคครับผมเกนชินเล่นได้ครับถือว่าผ่านครับ ให้10คะแนนเต็มเลย แบบไอ้นี่เลยครับโคคุณต่อยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่เกมต่อมากันเลยดีกว่าครับอย่างตัว PUBG ครับ PUBG Mobile นะครับผมบอกตรงนะว่ายังไม่ได้โหลดเลยนะครับผมก็อาจจะมีการแบบโหลด patch ไว้บ้างแต่ว่าตัวผมเองก็จะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับปกติจะเอา Emulator ไปเล่นในคอมนะครับผมแต่อันนี้ผมว่ามาลองเล่นใน mobile ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับก็จะเป็นการ test ตัว ซ้อมยิงซะมากกว่านะครับ โอเคครับ อัปเดต patch เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการเตรียมเครื่องมาประมาณนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนานนะครับ
ผมก็เข้ามาในส่วนของตัวเกม PUBG กันแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมว่าการตั้งค่านะครับว่าจะไปได้สูงสุดแค่ไหนนะครับผมเราสามารถรองรับได้สูงสุดก็คือเป็นภาพแบบแค่ HD นะครับ แล้วก็ frame rate นะครับเป็นแบบสูงนะครับผมอ่ะก็เราเลือกในส่วนของตัวภาพเนี่ยเป็นคลาสสิก นะครับ คลาสสิกเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าปกติใช้ภาพอะไรกันนะก็เลือกเป็นคลาสสิกแล้วกันนะครับผมอ่ะกดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของตัวการซ้อมรบนะครับ ก็เริ่มกันในส่วนของตัวเกม PUBG กันแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกในการเล่นในส่วนของตัว mobile นะครับ เพราะปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็น Emulator นะครับผมเข้ามาในตัวเครื่องนะครับเอาละครับก็ได้เริ่มโดดลงไปแล้วนะครับผม ริวิกนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะโดดลงไปที่ ปล่องนะครับ แต่ว่ารอบนี้น่าจะโดดไปที่ ใกล้ๆ power plant นะครับผม โอเคครับ แล้วติดตามนะครับผมอ่ะ โอ้ อันนี้เมื่อกี้เราหลบเราเซตโหมดอ่ะเราไม่ได้เอ็น ไม่เอ็นอะไรนะครับอ่ะก็เดินนะครับ ของกันนะครับ ยาน้ำหมวกนะครับผม อย่า ไม่ค่อยถนัดปกติเล่นแต่ในคอมนะครับอ่ะให้ดูในส่วนของตัวภาพท้าย SR นะครับ เอาไว้ก่อน คูณ4นะครับ ยังจำได้อยู่นะครับ ไม่ได้เล่นนาน ลูกสอง คืออันนี้เรามาซ้อมกับบอทนะครับแล้วแบบจริงๆเราตายไปแล้วนะครับ มาอย่างนี้ ชักช้ามาก วงแดงมาแล้วนะครับ หาเป๋าอ่ะ เป๋าหนึ่งมาแล้ว ถ้าเราไม่เดินถือปืนเล็ง จะวิ่งยังไงเนาะ อ่ะเราเป็นวิ่งมีดอ๋อ ถ้ายิงเป็นบอทจริงๆนี่เราตายไปแล้วนะ โอเคครับ ก็ ไม่เคยนะครับผม ก็คือตัวภาพเนี่ยสวยนะครับ ก็โอเคเลย เหมือนในคอมเลยนะครับ ที่ท่านนี้ดูสวย อันนี้ก็กำลังดอยของนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ให้ดูในส่วนของตัวภาพนะครับ ในการเล่นเกม ทางไหนเอ่ย เดินแบบนี้ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เพราะแม่งเป็นบอทนะครับผม มีไหมนะ ไม่เจอ ไหนดูจากแมปสิ โอ้ เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการเล่นเกม โอ้เหินมากครับ คนที่เล่นแบบในนี้นะครับก็บอกว่า <laughs> ยากจริงๆนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมแบบไม่คุ้นชินนะ ก็แบบมาสายแบบ RV ดีกว่า ลองยิงแล้วกด อ๋อ ยิงแล้วกดต้องกดหัวลง เก็บเสียง AR โอเคครับผมในการเล่นเกมก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างดีนะครับผมกับตัวนี้นะครับ vivoV30e นะครับผมที่สเปคเป็น CPU Snapdragon นะครับผม 6 Gen 1 ขนาด 4 นาโนเมตรนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ 6.78 AMOLED นะครับผมก็ในส่วนของตัว ความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 nits กันเลยทีเดียว และเป็นหน้าจอ 120 Hz ด้วยนะครับ ไหลลื่นมากๆเลยนะครับผมโอเคครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้ว